สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ขบวนธรรมดาที่สองหกศูนย์นะครับหลีกเข้าทางสองนะครับ ให้กับขบวนด่วนพิเศษนะครับต้นทาง สุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพนะครับ กำลังจะผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ มีขบวนสองหกศูนย์นะครับหลีกที่ทางสองนะครับ รับห่วงทางสะดวกผ่านตลอดนะครับ ลอดสะพานเกือกม้านะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษ เป็นรถ ดีเซลรางทั้งขบวนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนลครับ